วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม กาลิกผสมกัน กาลิกผสมกันตั้งแต่หนึ่งกาลิก สองกาลิก สามกาลิก หรือสี่กาลิก ให้ถือเอากาลิกที่มีอายุน้อยที่สุดเป็นเกณฑ์ เพราะกาลิกที่มีอายุน้อยที่สุด จะดึงกาลิกที่มีอายุมากกว่าตน เข้าสู่สภาพของตน เป็นอันเดียวกับตน จะทำให้กาลิกที่มีอายุมาก สั้นลงตามกาลิกที่มีอายุน้อยนั้น เช่น ยามกาลิก ชักกาลิกทั้งสอง มีสัตหกาลิก และยาวชีวิก เข้าสู่สภาพของตน สัตหกาลิก ชักยาวชีวิก ที่ปนกับตน เข้าสู่สภาพของตนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ยาวชีวิก ที่รับประเคนในวันนั้นก็ดี รับประเคนในวันก่อนๆก็ดี ปนกับสัตหกาลิก ที่รับประเคนในวันนั้น ควรเพียงเจ็ดวัน ปนกับสัตหกาลิก ที่รับประเคนไว้สองวัน ควรเพียงหกวัน ปนกับสัตหกาลิก ที่รับประเคนไว้สามวัน ควรเพียงห้าวัน ปนกับสัตหกาลิก ที่รับประเคนไว้เจ็ดวัน ควรในวันนั้นเท่านั้น เพราะเหตุนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงไม่ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ยาวชีวิก ที่รับประเคนในวันนั้น ปนกับสัตหกาลิก ควรเจ็ดวัน ตรัสว่า ยาวชีวิก ที่รับประเคนแล้ว คือ ปนกับสัตหกาลิก ควรเจ็ดวัน ก็เมื่อกาลิกสามนี้ ก้าวล่วงกาล ยามและเจ็ดวัน พึงทราบอาบัติด้วยอำนาจวิกาลโภชนะสิกขาบท สันนิธิสิกขาบท และเภสัชชสิกขาบท ก็แล ในกาลิกสีนั้น กาลิกสอง คือ ยาวกาลิกหนึ่ง ยามกาลิกหนึ่ง เท่านั้นเป็นอันโตวุฒะ อาหารที่ภิกษุเก็บไว้ค้างคืน ในอกัปปิยกุฏิ ด้วยเป็นสันนิธิ การกะด้วย แต่สัตหกาลิก และยาวชีวิก แม้จะเก็บไว้ในอกัปปิยกุฏิ ก็ควรทั้งไม่ให้เกิดสันนิธิด้วย สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนึ่ง ยามกาลิกระคนกับยาวกาลิกที่รับประเคนในวันนั้น ควรในกาล คือ เช้าถึงเที่ยงวัน ไม่ควรในวิกาล ตั้งแต่เที่ยงวันไปจนอรุณขึ้น สอง สัตหกาลิก ระคนกับยาวกาลิก ที่รับประเคนในวันนั้น ควรในกาล ไม่ควรในวิกาล สาม ยาวชีวิก ระคนกับยาวกาลิก ที่รับประเคนในวันนั้น ควรในกาล ไม่ควรในวิกาล สี่ สัตหกาลิก ระคนกับยามกาลิก ที่รับประเคนในวันนั้น ควรชั่วยาม วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ล่วงยามแล้วไม่ควร ห้า ยาวชีวิก ระคนกับยามกาลิก ที่รับประเคนในวันนั้น ควรชั่วยาม ล่วงยามแล้วไม่ควร ยาวชีวิก ระคนกับสัตหกาลิก ที่รับประเคนในวันนั้น ควรตลอดเจ็ดวัน ล่วงเจ็ดวันแล้วไม่ควร ย่อเพื่อจำง่าย หนึ่ง ยามกาลิก บวกกับยาวกาลิก คือ ยาวกาลิก มีอายุเช้าถึงเที่ยงวัน สอง สัตหกาลิก บวกกับยาวกาลิก คือ ยาวกาลิก มีอายุเช้าถึงเที่ยงวัน ยาวชีวิก บวกกับยาวกาลิก คือ ยาวกาลิก มีอายุเช้าถึงเที่ยงวัน สัตหกาลิก บวกกับยามกาลิก คือ ยามกาลิก มีอายุวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ห้า ยาวชีวิก บวกกับยามกาลิก คือ ยามกาลิก มีอายุวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง หก ยาวชีวิก บวกกับสัตหกาลิก คือ สัตหกาลิก มีอายุเจ็ดวัน สรุป กาลิกคือของฉันสำหรับพระที่เกี่ยวกับกาลมีสี่อย่าง หนึ่ง ยาวกาลิก ได้แก่ อาหาร คาทนียะ คือของเคี้ยวและโภชนียะ คือของฉัน สอง ยามกาลิก ได้แก่ เครื่องดื่มสำหรับพระ น้ำปานะ สาม สัตหกาลิก ได้แก่ ยารักษาโรค ผอมแห้งแรงน้อย คือเภสัชห้า สี่ ยาวชีวิก ได้แก่ ยารักษาโรคทั่วไป มีมูลเภสัชเป็นต้น พระฉันอาหารต่างกับญาติโยม ตรงที่มีกาลเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เมื่อเป็นพระถ้าไม่ทำความเข้าใจเรื่องกาลิกให้ดี จะฉันอาหารไม่ถูกตามหลักพระวินัย ทำให้ผิดพลาด ต้องอาบัติได้ง่าย เช่น ของที่ควรฉันตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงวัน ไปฉันตอนบ่ายเป็นต้น ก็ต้องอาบัติปาจิตตี ทุกๆคำกลืน ฉันหนึ่งร้อยคำ ก็ต้องอาบัติร้อยครั้ง แต่ได้ยินพระบางรูปพูดว่า อาบัติปาจิตตี เป็นอาบัติเล็กน้อย แสดงอาบัติก็หลุดแล้ว ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่มีความละอาย ไม่มีความเคารพต่อสิกขาบท คือพระวินัยจึงเปรียบเสมือนแมลงเม่าไม่กลัวไฟอย่างนี้ แม้เป็นพระภิกษุ ถ้าไม่ละอายใจต่อญาติโยม ผู้รักษาศีลห้า ศีลแปดบ้าง ถึงญาติโยมเป็นคฤหัสถ์ยังมีความละอาย และเกรงกลัวต่อบาป โทษคืออาบัติเล็กน้อย พระยังรักษาไม่ได้ แน่ใจหรือว่าโทษคืออาบัติใหญ่จะรักษาได้ โดยมากแล้วผู้รักษาอาบัติเล็กน้อยไม่ได้ ย่อมไม่สามารถรักษากองอาบัติใหญ่ได้ เป็นพระภิกษุสามเณร เห็นแก่ปากแก่ท้องจะรักษาศีล รักษาวินัยได้อย่างไร เพราะเป็นอันตรายอย่างหนึ่ง ในจำนวนอันตรายห้าอย่างของพระภิกษุสามเณรผู้บวชประพฤติพรหมจรรย์ในพระศาสนานี้ พระภิกษุสามเณรควรใส่ใจเรื่องกาลิกให้ดีก่อน จะฉันอะไร จะได้เอามาเป็นเครื่องตรวจสอบว่า ของฉันชนิดนี้เป็นกาลิกอะไร เมื่อทราบแล้วทำให้ฉันได้ถูกต้อง ไม่ผิดวินัย และรักษาวินัยได้สะดวก สำหรับญาติโยม ถ้ามีความรู้ความเข้าใจเรื่องกาลิกดีแล้ว เวลาถวายของฉันแก่พระจะทำได้อย่างถูกต้อง เช่น เวลาเช้าถึงเที่ยงวัน ควรถวายกาลิกอะไรแก่พระ เลยเวลาเที่ยงวันไป ควรถวายกาลิกอะไรแก่พระ ถ้าญาติโยมไม่มีความรู้เรื่องกาลิก ตอนบ่าย ควรถวายยามกาลิกคือน้ำปานะ แต่กลับถวายยาวกาลิก อาหารแก่พระอย่างนี้เป็นต้น นอกจากจะไม่ถูกกาลแล้ว ยังทำให้พระต้องอาบัติ เพราะรับประเคนและฉันอาหารนั้น เมื่อญาติโยมเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้ว นอกจากจะไม่ซื้ออาหารถวายพระตอนบ่ายแล้ว เวลาเห็นพระเณรฉันอาหารตอนบ่ายตอนเย็น ก็จะได้แนะนำถวายความรู้แก่ท่านว่า พระเณรฉันอาหารหลังเที่ยงวัน หรือตอนเย็นไม่ได้ เพราะอาหารเป็นยาวกาลิก ฉันได้ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงวันเท่านั้น เลยเที่ยงวันไปแล้วฉันไม่ได้ หากฉันจะต้องอาบัติและผิดศีลได้ ผู้บวชเป็นพระภิกษุสามเณรแล้ว ไม่ใช่จะรู้วินัยทุกเรื่อง พระเณรที่ไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจัง ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไร หรือเมื่อบวชมาแล้ว เรียนแต่วิทยาการทางโลกอย่างเดียว ซึ่งไม่สอดคล้องต่อพระธรรมวินัย ความรู้ของพระเณรเหล่านี้ ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากโยมเลย เพราะพระธรรมวินัยในพระศาสนานี้ เป็นของละเอียดลึกซึ้ง ควรที่จะใส่ใจศึกษาเพื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และไม่เกิดโทษแก่ตนเอง สรุปว่า ทั้งพระเณรทั้งโยม ควรสนใจเรื่องกาลิกเป็นพิเศษ ฝ่ายพระเมื่อเข้าใจเรื่องกาลิกได้อย่างถูกต้อง จะได้ไม่เป็นอาบัติเพราะเรื่องนี้ และจะได้แนะนำญาติโยมให้เข้าใจอีกด้วย ฝ่ายญาติโยมเมื่อเข้าใจเรื่องกาลิกดีแล้ว จะได้ถวายอาหารพระได้ถูกกาลถูกเวลา เป็นการเอื้อเฟื้อพระให้รักษาวินัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแห่งคำสอนของพระบรมศาสดา และความรู้นี้จะได้เอาไปแนะนำเพื่อนฝูง และพระเณรที่ไม่รู้เรื่องวินัยด้วย แต่ต้องดูความเหมาะสมอื่นๆประกอบด้วย ไม่ใช่แนะนำร่ำไป โดยปราศจากการพิจารณาถึงความเหมาะสม มิฉะนั้นจะกลายเป็นโทษภัยแก่ตนเองได้